สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TopRank ค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษนั้นคาดการณ์ว่าในปีนี้น่าจะเป็นปีที่ร้อนที่สุดเป็นประวัติการณ์ของโลก โดยดรนิกดันสโตน จากกรมอุตุนิยมวิทยาอังกฤษ ได้คาดการณ์สภาพอากาศในปี สองพันยี่สิบสาม ว่าอุณหภูมิโลกในช่วง สาม ปีที่ผ่านมานั้น ได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์ลานีญาที่ยืดเยื้อยาวนาน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ทำให้อุณหภูมิผิวน้ำทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกกลางและตะวันออกเย็นกว่าปกติซึ่งมีอิทธิพลทำให้ค่าเฉลี่ยของอุณหภูมิโลกเย็นลง แต่ว่าในปีหน้าแบบจำลองสภาพภูมิอากาศบ่งชี้ว่าปรากฏการณ์ลานีญาที่เกิดมา สาม ปีติดต่อกันนั้นเตรียมจะสิ้นสุดลงแล้ว โดยจะกลับสู่สภาวะที่อากาศค่อนข้างอบอุ่นในบางส่วนของมหาสมุทรแปซิฟิกเขตร้อน และส่งผลให้อุณหภูมิโลกในปีนี้ร้อนกว่าปีที่ผ่านมา โดยกรมอุตุนิยมวิทยาของอังกฤษได้คาดการณ์ว่าปีนี้จะเป็นหนึ่งในปีที่ร้อนที่สุดในประวัติการณ์ของโลก โดยอุณหภูมิโลกเฉลี่ยคาดว่าจะสูงกว่าช่วงก่อนเกิดภาวะโลกรวนระหว่าง หนึ่งจุดศูนย์แปด ถึง หนึ่งจุดสามสอง องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นผลจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกอย่างมหาศาลทั่วโลก ซึ่งตามรายงานระบุว่าปีที่ร้อนที่สุดที่มนุษย์เคยเผชิญคือปี สองพันสิบหก โดยในปีนั้นได้เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญขึ้นที่มหาสมุทรแปซิฟิก ทำให้อุณหภูมิโลกพุ่งสูงขึ้นมากกว่าปกติ ซึ่งอย่างไรก็ตามในขณะนี้ได้เกิดเหตุทอร์นาโดและพายุกำลังแรงพัดถล่มอลาบามาทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกาจนมีผู้เสียชีวิตและอย่างน้อยหกรายและทำให้อาคารบ้านเรือนเสียหายโดยพายุนั้นได้เคลื่อนตัวต่อไปยังทิศตะวันออกและพัดถล่มรัฐข้างเคียงอย่างจอร์เจียทำให้กรมอุตุนิยมวิทยาสหรัฐยังคงประกาศเตือนภัยทอร์นาโดในพื้นที่ดังกล่าวต่อเนื่องซึ่ง เค ไอ วี ผู้ว่าการรัฐอลาบามา กล่าวผ่านทวิตเตอร์ว่ารู้สึกเศร้าใจที่ทราบว่ามีชาวอลาบามาเสียชีวิตจากพายุในครั้งนี้ ขณะที่แกรี่ วีเวอร์ รองผู้อำนวยการบริการฉุกเฉิน กล่าวว่าเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายเสียชีวิตในออทอกาเคาน์ตี้ ซึ่งนายกเทศมนตรีเมืองเซลมา รัฐอลาบามา กล่าวว่าทอร์นาโดยังพัดถล่มดัลลัสเคาน์ตี้ด้วยเช่นกัน โดยบ้านเรือนถูกพายุพัดจนหลังคาปลิว และก่อให้เกิดความเสียหาย พร้อมทั้งย้ำให้พลเรือนอยู่ห่างจากถนนและสายไฟฟ้าที่เสียหายจากพายุ ซึ่งทางด้านเมืองเซลมายังระบุผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าทีมงานของเมืองจะกระจายตัวเข้าไปทำความสะอาดเมืองอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นอกจากนี้เคาน์ตี้อื่นๆที่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งรวมถึงแชมเบอร์เคาน์ตี้ คูซาเคาน์ตี้ เอลมอร์เคาน์ตี้ และทาลาปูซาเคาน์ตี้อีกด้วยซึ่งสำหรับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างในปีนี้ อย่าลืมมาติดตามเหตุการณ์ภัยพิบัติรอบโลกได้ที่ช่อง TopRank ทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ